ต่อ
ต่อ
เออเราเรา
ถ่ายไหม
สีเหลือง
อ่ะอ่ะ
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ผลมึงไม่สะทกสะท้านเลยอะดูแหละไอ้เหี้ย
ทุกคน
นะ
ทีมเราก็เหลือวันสามสิบเนี่ย
ฮะ มันเจ็ดคนพอดีอ่ะ
เจ็ดไหนแปดคน
พาแปดเหรอ ก็คนละคนละเท่าไหร่เก้าสิบบาท
สิบคนเนี่ย
ฮะเอาตังค์ด้วยเหรอ
เออตังค์ นับแป้งหมดแล้วนั่งนั่งไอ้ท็อปโอ้ยไอ้
ไอ้จะจะซื้ออะไรต่อนะ
ปาวานอ่ะ ขายเปล่า
กดตีน ไอ้สัตว์ พี่ พี่ท็อป
เป็นเช่านะ ได้มึงไปทำเปิดทำเนื้อ ไปใช้เองใช่ไหม
เหี้ย ช่างผมเป็นทีดีเลย เหี้ย
ยิงเยี่ยมตรงกรอบที่เหลือมันไม่หาย
เกือบเข้าเกือบเข้าลูกนั่นน่ะ
งานคืนเลยสวยเจ๊คืนนะ
ฮะ
อยู่เมืองหนาวใส่แขนยาวเล่นบอล
มัน
แน่นอนนะผม
มันเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เกือบเป็นลมเลยสัส
โอ้ย
ไม่ค่อยวิ่งเอ๋มีวิ่งวิ่งนู่นวิ่งแรงหน้านู่น เอ้า วิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น เกมแรก
บอลไปไหนแล้ว
กลับไปแล้ว
บอลกลับไปแล้วเหรอ
อุ้ย
เอาตังค์ดูดบอลอ่ะตังค์ดูดบอลอ่ะ
ต้องเป็นศูนย์หน้าแล้วเนี่ยบอลอย่างเงี้ย
นะ กลับแล้วจ่ายอะไรยังวะ
กลัวอีกแล้วอ่ะ
ลุงตีก็กลัว
มานั่งอยู่กันไม่เห็นเหรอ
เออ
กัน
มันต้องมันต้องยืนถึงจะอันนี้ได้ ถึงจะหลบได้ ถ้านั่งก็หลบไม่ทัน
อะไรโดนโดนโดนลุงตีแทน มันมาเร็วด้วย
<laughs> บางบางถือศีลอด <laughs> ไม่ค่อยมีแรง โอ้
ไว้ไว้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษกันโทษกัน เฮ้ยอาชีพเก่ามาแล้วเจมส์ ต้องทำด้วยลูกวง
ที่นี่มีบอลสำคัญที่สุด
สกินสกินสกินเหรอเหมือนบาสเหรอสกินเหมือนบาสเหรอ
มาร์ไรเดอร์ เอาจะลอง
ไม่ไม่เหยียบ
เดี๋ยวเกมหน้าดูเล่นหน้า ดูพี่บอยเข้าเล่นตัวเอง แมนเติมไปเลย บอย
<laughs> สวยเฮ้ยอีกทีอ๋อ
วันนี้วันคืนเบี้ยวเลยว่าเตะไม่เคยตรงเลย กูไม่ได้วันมึงถามกูเนี่ยกูบอกถามมึง
เที่ยว แค่นี้แหละความมีแค่นี้
ไม่ใช่ดิปกติต้องแม่นดิวาง
เขาแม่นตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยโดนไอ้หมุนเลยอ่ะ
มึงเห็นไหม ถ้าเป็นไอ้ลูกเตะปังหัวมึงแตกกูโยนเลยนะ
แล้วมันโยนใส่หัวมันก็เล่นยากดิ
โยนใส่ไหนอะ
ใส่อกใส่เท้าดิ
ไอ้เหี้ยกู
ขยับเอาดิ
กูโยนกูกูโยนใส่ใส่ตรงตีนไอ้เหี้ยยังยังออกเลย บอกใส่ออกใส่เท้าไอ้เหี้ยกูโยนใส่ตรงตีนยังออก
ดูจังหวะบอลตกไปจากไม่มีการการระบาดให้มึงกี่เลย
สายตา
พอหมดเวลา
ไอ้โยนใส่ตีน